ถ่ายได้เลยครับ ไม่บอกนะจะได้แต่งหน้ารอเลย ถ่ายได้เลยครับ แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวนะคะ เอาของพี่เสื้อสีนั่นนะ แล้วก็ต่อด้วยของพี่บินพี่ดีมนะ แป๊บนึงนะหนูนะ ของอาม่าใช่ไหม อาม่าเท่าไหร่วะเนี่ยอาม่าเราตอนนั้น
ไม่มีว่านะพี่เอาไหมล่ะ
ไม่กระดูกหอม
อ๋อกระโดดหมดนี่จะธรรมดาไหม เยอะๆเอาเลย อยากขาย
สั่งมีหมูที่แล้วต่อด้วยของพี่ดีม
เอาหมดเลยเหรอ
20 บาทแป๊บเดียวนะ ใจเย็นนะป้าจ๋าใจเย็นจ้าจ้าจ้าเห็นแล้ว ส่งตัวแทนออกมานะ
ให้โลเดียวเลยพี่โลเดียว อย่างเดียวเหรอพี่แดง
อย่าง
ลงกินเลยเนาะ
ใช่
พี่กำลังสั่งไว้ค่ะ
ลืมสั่งบีไว้กระดูกอ่อน
ไม่ได้เลย
เอาเลย
สั่งไว้ก็บีก็ลืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเคลียร์ตรงนี้ก่อน
ถ้าเห็นหนูสั่งเลย
อ๋อพี่คนนั้นใช่ไหมน้องคนนั้นแม่นึกว่าได้ไปแล้ว
แกสั่งเลย
100 เดียวเอง
สั่งก็บีลืมอันนี้จะเอาก็ลืมสั่งลืม เหมือนกันเหมือนกัน
จานนี้85
เนี่ยหมดไปเลยเหลือเส้นเดียว
หมดแล้วหมดแล้วเหลือแค่คนใด
สักครู่นะป้า เอาข้างนั้นให้แก้วเข้าไปหน่อยเอาข้างเดียวอ่ะ
พรุ่งนี้ถึงจะมีหมูใช่ไหมที่วันจันทร์หมูเนาะ
ให้น้องแก้วไว้ก่อน เดี๋ยวกลับมาเฮียจ๋า ให้แก้วกินก่อน คนกินทีหลังให้แก้วกินก่อน ให้แก้วกินก่อนคนทีหลัง
ตัวนั้นยังไม่ได้เอา
พี่เดียว
ฝากขึ้นมาก่อนแล้วค่อยไปกลับ
สวัสดีค่ะ เป่าอย่างเดียวนะคะได้เลยจับเป่าได้เลย ไม่มีค่ะพี่เบอร์โกต้องรอนะคะ
มีแต่ตัวแบบ อยู่ในนั้นเลย อยู่ในโก เล็กๆก็มีนะ เล็กๆก็ไหม ไม่ไปไหนนะ ก่อนมาดูหลายรอบ อ๋ออันนั้นชอบนั้นอยู่ไปกันแล้วใช่ไหม
แล้วต่อของน้องนี่ลูก
โยมีตับป่ะ
ตรงไหนคะ
จ้า นะ ประมาณนึง
เห็นหมด ไป20 บาท โอเคจ้ะได้ค่ะแป๊บนึง เอาของพี่เขาแล้วก็เตรียมให้พี่น้องอิสระน้องเขา ยาวค่ะ อร่อยเหมือนกันแล้วก็ต่อด้วย30 บาทนะ
อร่อย
ลงอกหมูเลยไม่เล่น
ใหม่
ตัวแดงก่อน
ตรงนี้เป็นใหม่อันนี้เอาน้องไว้
ถ้ารวมได้นะของพี่เขาขาดเหลือนะ ของพี่ โกกระเป๋าไอ้โกกระเป๋า ที่ของใส่เป๋าได้ลูก
นี่คือของสาว
เออ
ไม่แล้วประเด็นคือแม่บอกว่า20
ไม่ของเด็กของน้องอิสลาม โกกระเป๋าให้พี่เขา
แม่เบิ้งตอนเราขึ้นอ่ะแม่ที่แล้วอ่ะ
โกกระเป๋าให้พี่
มันไม่ได้กลับแม่ไม่เอา120พอจ้ะ
สวัสดีจ้า
ไปเปล่า
อ่า นั่นมีเมื่อกี้นะ ของพี่นกแก้วนั่น10 บาทไป
เอาเปา20หรือเปล่า
ได้จ้า